โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม War Inc นะครับ ก็ผมแจ้งไว้ก่อนว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเปิดให้ test ให้เล่นก่อนนะครับ ก็คือให้เรามา test ก่อนนั่นแหละนะครับ จะเปิดจริงเร็วๆนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็นัก stream ก็มาเยอะนะครับ ผมบอกเลยแต่ผมมาก่อนเขานะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในคลังมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเป็นของจิปาถะนะครับ พวกปืนนะครับ หลายกระบอกนะอืมก็สามารถกดซื้อได้นะครับ เพราะว่าสมัครใหม่แอดมินก็แจก หนึ่งแสน จี ซี นะครับ แล้วก็เงินนะครับ แล้วก็จะเป็น เอส พี ไว้อัพ skill นะครับ อันนี้เนาะเก้าเก้าเก้า นะครับ ส่วนใครที่ เฮ้ย มันอัพ skill ตรงไหนวะพี่ ตรงนี้ครับ ทุกคนนี่ อัพให้หมดเลยนะครับ ผมแนะนำให้อัพให้หมดนะครับ เราก็จะได้เนี่ย เห็นปะมันจะมีอะไรบ้างเนี่ย ลด damage ลดอะไรหลายอย่างนะครับ ทุกคนประมาณนี้เนาะ โอเค อืม แล้วก็จะเป็นฝั่งตัวละครนะครับ ก็เป็นพวกของเสริมนะครับ ทุกคน ก็ชุดเกราะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้หน้าใส่ไว้เท่เฉยนะครับ ไม่ช่วยนะครับ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเป็นไง โอ้โห แล้วก็จะเป็นหมวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แอดมินบอกว่าให้ผมมารีวิวก่อนแล้วจะลงของอีกรอบนึงคือตอนเปิดจริงนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ปืนเดี๋ยวผมจะมา test เดี๋ยวผมจะบอกนะ เทคนิคการปรับปืน ปรับตามผมเลย แม่งโคตรดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเพิ่ม damage นะครับ เพิ่ม damage บวกยี่สิบนะครับ ก็คือความแรงเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงอยู่ในเซิร์ฟทดสอบปืนก่อนนะครับ ก็ใครชอบให้ปืนไม่ดีดมันก็มีอยู่นะครับ ทุกคนก็สามารถซื้อแล้วไปลองปรับได้นะครับ ก็แอดมินมาแจก จี ซี เยอะไง ก็ไปซื้อแล้วก็ลองปรับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดจริงแล้ว จี ซี เราอาจจะน้อยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าตัวเองถนัดแบบไหนนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือกดค้างนะ โอ้เสียงปืนดังมาก เดี๋ยวขอปิดเสียงปืนแป๊บ เสียงปืนดังเกินเนาะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นำไปใช้ เอาใหม่ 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 ขอ test ใหม่ ขอ test ใหม่ ปึ๊บ test ปืน โอเค มา เอาใหม่เลย อันนี้คือยิงปกตินะครับ อ่ะ ผมจะปล่อยเลย ก็ดีด ไม่ได้ดีดมากเลยนะ เอาตรง แต่ถ้าใครกดยิงย้ำๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีดนะครับ คือ <laughs> macro ก็เล่นชิวๆอ่ะ ผมบอกเลยนะ โอเค ประมาณนี้ครับ แต่ผมแนะนำว่าปรับตามผมดีกว่านะครับ มันจะดีนะ มันมันไม่ได้ดีดมากอ่ะ มันไม่ได้ดีดอะไรมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปบวกกันเลยดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็สำหรับมือใหม่ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ เอ้ย มันหาห้องจากตรงไหนอ่ะ หาห้องไม่เจอนะครับ ก็กดมาที่เลือกห้องนะครับ ทุกคน แล้วก็มาเจอห้องนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ กดนำไปใช้ข้างล่างเห็นปะปึ๊บ โอเค มันจะมีห้องให้ปาตาม <laughs> ลิ้นผ่านประมาณนี้นะครับ ทุกคน คือห้องเยอะนะครับ แต่คนไม่มีก็เพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะครับ ทุกคน เซิร์ฟเพิ่งให้เปิด test นะ ไม่ต้องไปตกใจ เฮ้ย ทำไมเซิร์ฟมันไม่มีคนวะ ก็มันเพิ่งเปิดนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มันต้อง มันย้ายทีมได้นะ เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายย้ายทีมก่อน ไอ้นี่มันยศเยอะ เดี๋ยวผมไปย้ายทีมก่อนไหม หรือเราจะต่อให้มันสองหนึ่งวะ เอ้ยจะ โอ้โห protect นานมาก มาดิ อุ้ย คือ ปืนมาชุดเดียวหายนะครับผมบอกเลยนะ เห็นผมกระโดดยิงมากแบบชุดเดียวหายเลยนะครับ โอเคลดเสียงลงหน่อยลดเสียงลงหน่อย ผมต้องตายก่อนอ่ะเดี๋ยวขอไปตายก่อนแล้วกันก็ปืนมันใส่ได้หลายอย่างนะครับว้าวว้าวว้าวโอเคได้ย้ายทีมแล้วกำลังจะพูดเลยมาไวเกินเอ่อเลือกทีมตรงไหนวะรอแป๊บ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาใช่ป่าวะเออนี่เลือกทีมนะครับนี่ไปอยู่ทีมหนึ่งดีกว่า โอเค ย้ายทีมไว้ย้ายทีมไว้ เออยิงศพซ้ำไป อ่ามีฮันนงฮันนี่นะครับบอกเลย โอ้โคตรดีดฮันนี่โคตรดีด <laughs> คือผมไปปรับให้ปืนมันแรงขึ้นนะครับแต่แบบความถี่ปืนอ่ะมันดูตัวผมยิงให้ดู คือผมลืม <laughs> ผมลืมให้ดูฮันนี่เลยคือผมปรับให้มันอัตราการลั่นแล้วก็ความแรงให้มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ข้อเสียก็คือ ดีขึ้นฟ้าพอเลยนะแนะนำว่าเอาไปเล่นระยะใกล้ดีกว่า โอ้ยแอดวินไม่ได้เพิ่มบังเกอร์มาเพิ่มแต่เตียงเสียดายอยู่ ใครตายวะเฮ้ยเช็คยิงได้วะ กดบุคคลที่หนึ่งได้ไหมเนี่ยดูแป๊บนึงนะกดตัวไหนอะอ๋อกดตัว V นะครับเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับทุกคนนี่มีดยังไงชิงชิง <laughs> เฮ้ยเริ่มติ๊งตองอะ วันวันอะวันวันไม่ทำอะไรอะ ติ๊งตองไปเรื่อย เดี๋ยวผมขอเปิดไมค์กับเช็คก่อนแป๊บนึงนะเปิดไมค์ไอเช็คก่อน ไอเช็คคิดว่ามันไหวกับเราป่ะเช็ค
ผมว่าไม่ไหวว่ะพี่
พี่ก็ว่างั้นว่ะ
เออ
ดูมีดพี่เดี๋ยวพี่เอามีดไปจ้วงมันอยู่ไหนวะ
เออ ฐานเปล่าฐานเปล่า
เอ้ยยศเยอะซะเปล่า
นำให้ผมนำให้
มันยศเยอะซะเปล่าเว้ย
เออผมนำให้
เอาแม่งหายมันกดเกิดว่าเอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ในกล่องในกล่องนี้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 
ไม่โอ้โห้
โอ ยอะไรของเช็คมา
ตายอ่ะ
มี damage เท่าไหร่วะ น่าจะจ้วงทีเดียวตายแล้วปะเนี่ย
หนึ่งพี่ผมผมรู้มีด
ใช่เหรอ
เออพันหนึ่ง
ได้ดีได้ดีได้ดีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ลองไปกินไปดิ
เฮ้ยจิ๊บ
ร้านพี่อ่ะเฮ้ยมัน
รอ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 
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ฮึบ มันไม่ตายเช็คพันหนึ่งก็เฮี้ยแล้วหลอกกู โอ้มันไม่ตาย มันไปเช็คหลอกว่ะ
ผมอย่างเงี้ยพี่จิ้มไม่โดนโหนะพี่
ไม่โดนก็เฮี้ยแล้ว
พันโดนมันตายไปแล้ว
มันโดนเก็บสองเลยเห็นไหม นี่ไหนวะ
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
โอ้โปรเทคโคตรเยอะดูดิ ไหนวะ เช็คตามล่ามาดิ
ได้เลยพี่น้ำให้ผมน้ำให้
ไปบนทหาร โอ้โห เกมลูกอีหลอย
ด่าตายด่า
เกม เกมลูกอีหลอยอ่ะมึงดูดิ ที่เดียวตายที่เดียวตายเลย เราไหวปะวะ ไม่น่าไหวมาเดี๋ยวกูย้ายทีมไปอยู่กับมันดีกว่ามันเล่นโหด
ไหว โอ้เกิน
หายวะ เช็คบอกทีมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางปะ
โอ้มันอยู่ขวาเราพี่อยู่ขวาเราเปิดขวาเรา
โอ้คือด่านเนี้ยมันลายตาไป
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
พี่กำลังวิ่งไป อันนี้มันล่วง
หายว่ะพี่ หายว่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ
เออมาดิ
้ ยเช็คแย่งแย่งคิวอ่ะเกิน
โอ้เรื่องสองต่อบาทโอ้เกินไป
พวกกูล่วงอีกแน่เลย เกิดอะไรวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่า ได้เวลาดักโอ้แต่โปรเทคนานเกินเนาะไม่เหมือนเซิร์ฟเดิมที่เราไปเล่นเช็ค
เออ จัดเลยพี่
แอดมินปรับใหม่ไงปรับมันสมดุลแต่ด่านนี้มันมันวิ่งไปถึงฐานคนอื่นเลยอ่ะ
เออใช่พี่
อุ้ยกลัว
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
ฮ่าฮ่าอยากกูโดนดักไปดิโดนมึงโดน มีจ้วงมีจ้วง ดึงดึง รอดักไว้เช็ครอดักไว้เดี๋ยวแม่งมาแน่เฮ้ยมันมามันมา
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยโอ้ยอะไรของเช็ควะ
ตายผมตายว่ะ
เออกินน่าจะหมดแล้วรีบมารีบมาเช็คมันจะมาดักพี่ โดนลูกอีดักเลย ไหนอะไปไหนอะเอ้ยมามามาวิ่งมามันมันไม่หลาบจำมันไม่หลาบจำมันมาทางเดิม ไอ้นี่มันไม่หลาบจำ
รอผมรอให้ผมรอให้ผม
<laughs> ไม่หลาบจำไม่หลาบจำ ไปเช็คล่วงแล้ว
ตายแล้วพี่
ปั๊มคิวปั๊มคิวเดี๋ยวพี่ปั๊มคิวมันก่อน
ไอ้มันนะปั๊มผมมันปั๊มผมละปั๊มคิวผมละ แล้ว
โดนคุณเรียกว่าโดน มุมมุมก๊อต
จัดจังวะ
มุมก๊อตเลยอะมุมก๊อตมุมเนี้ยเดี๋ยวหัวร้อนอะเดี๋ยวหัวร้อนแล้วล่ะ
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอาสไนมาทำไมเอาสไน
ตายเอาตอนไหนมาเล่นอ่ะ
เอาสไนมาทำไมอะ รอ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 มี damage เท่าไหร่อยากรู้ damage มีดอะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ย
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
จุบ
ช่วงมัน
จุบจุบ โดนกู
เกิน
โดนโดนไปดิ
ทาง ทางสู้ว่ะ
มันจะเอาไงกับเรามันจะเอาไงมายังมายัง อุ้ยไม่เกิดโคตรใกล้
แล้วแล้ว
นี่
สวัสดี
โดนโดนลูกอีดัก ไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้ยปืนชุดเดียวตายนะ
ไม่ไหวหรอกพี่
ปืนชุดเดียวตายปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนแหม เลือดต้องเต็มเลือดเราต้องเต็ม มาเว้ยเอาปืนอะไรมาวะ
เองที่เล่มดี
เฮ้ยมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาปืนอะไรมา เช็คมันเอาปืนอะไรมาไม่รู้
อุ้ยมันร้ายแล้ว
ฮึบฮึบโอ้โหมีฝันไม่ตายจบเลย พี่ลืมปลดล็อกอะว่าจะเอาสไนมางัดกับมันนั่นหน่อย ไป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 
แล้ว
โหจะดักเราคืนแล้วเนี่ย เรารีบวิ่งหาทำเกม เจอแล้วเจอแล้วเจอเปล่าวะใช่เปล่าวะอุ้ย
เฮ้ยครับผม
ตรงไหนวะเช็ค
เนี่ยพี่ตรงกำแพงเลยวิ่งกลับถามมาแล้วพี่ ตรงที่พี่ดักมันอ่ะ
เฮ้ยได้ละ รอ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  จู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 มันดักเรา ดักไว้เช็คดักไว้ดักไว้ดักไว้อึ๊บ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยโอ้ กำลังจะกระโดดยัดหัวเลยดูดิโอ้ย้ายทีมย้ายทีมย้ายเซิร์ฟเนี่ย โอ้กำลังมันเลย
อะไรน่ะ
ออกเกมออกเกมเลยเช็คออกเกมเลยย้ายเซิร์ฟดีกว่า
ได้พี่
เซิร์ฟนี้มันแย่เกินเซิร์ฟหมอกมองไม่เห็นเล่นคอนเทนเนอร์ไหม เล่นเราเล่นคอนเทนเนอร์เดี๋ยว
ได้พี่ได้
เอ่อเลือกห้องคอนเทนเนอร์มันเซิร์ฟไหนวะ อ่าแป๊บ คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วห้องสิบห้าเช็ค มาลุยมาลุย ดักกันยับอะโดนเซิร์ฟเนี่ยเข้าไปอะ กระตุยอ่าเอาลืมปลดล็อกเดี๋ยวไปปลดล็อกรอบหน้า เล่นแล้วจะติดใจโดนชุดเดียวตายมาดิเช็คเฮ้ยเช็คได้ยศแล้วน่ะ
เฮ้ย ติดแล้วอ่ะ
มาดิครับคนที่เช็คอ่ะ
อ่ะ
เออ กูโคตรชอบเลยปืนเนี้ย เซมิ
เดมี่ออโต้
เออเด็กชายเช็คอยู่ไหนเด็กชายเช็คอ่ะ เฮ้ยเด้เด้
มาดิมาดิมาดิ
เอ้ย
โอ้มาดิโอ้มาดิ
ฮึบฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่
โอ้โหเลือดเหลืออะไรวะ
อ่า เหลือสี่สิบแปด
โอ้โหน่าจะแทงสี่น่าจะแทงสี่ทีอ่ะ เออจบเลย เฮ้ยมันไม่ลงมาเลยว่ะเฮ้ยมันกลัวมันกลัวเราไง มันกลัวเราลุมมัน <laughs> มันกลัวเราลุมมันไม่ลงมาเลยอะ อะไรเช็ค
เต็ม เอา เอาผมบ้า
เช็คต้องการหรือเปล่า
อุ้ย โหมุมมือไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมันลงมาทีมพี่ว่ะ เฮ้ยมันกลัวพี่หรือเปล่ามันลงมาทีมพี่อะ
กลัวพี่แน่เลยว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่ไปตายเดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวพี่ไปตายเมื่อกี้กูเดี๋ยวเรือเรามาดักมันไปเรามาดักมันไป เดี๋ยวมาเข้าไปดิเข้าดิเข้าดิ เออ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เฮ้ยมันหยิบปืนเดียวกันกับเรามาแล้วว่ะ
ใช่เหรอ
เออหยิบปืนกับเราแบบเดียวกันมา
มึงเห็นปืนก๊อตเราดิ ไปว่า โดนบอกเลย
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ตายตาย
สวยไปดักหน้ามันไปดักหน้ามันไปดักหน้ามัน คนละฝั่งเลยเช็คเดี๋ยวพี่ดักอย่างนี้ ดักอยู่รถไฟ <laughs> อ่า วิ่งมาชัวร์เดี๋ยววิ่งมาชัวร์ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาฝั่งพี่ไปฝั่งเองแล้วไปฝั่งเองแล้วเช็ค
โอเคพี่โอเค มาเร็วมาเร็ว
อุ้ย
จีจี
อุ้ย อาร์ พี จี เฮ้ย
อุ้ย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 
ไอ้แค่นี้เล่นสุด
มีของหนักว่ะ มาดิ
เออ โอ้โหอาร์
เกินไป
พี จี โคตรแรง อาร์ พี จี แรงเกินเก็บได้ปะวะเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้อุ้ยปาระเบิดทำไมอะ เรามันมาเรามันมาเฮ้ยขึ้นมารอบนี้มันขึ้นมาเช็ค
เฮ้ยเฮ้ยมีแบบจีมาว่ะ กลัวดักว่ะพี่ อยู่ด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ย โอ้ยกูทำอะไรของกูวะเนี่ย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก ล็อกไว้อยู่
เอาไปจีโคตรโกง
เฮ้ยมันวิ่งมาได้ไงเนี่ย
จบเลยเช็คเราจะสู้มันไม่ได้ไม่ได้นะเช็ค
ไหวเราไหวเราไหว
มันจะเสียศักดิ์ศรี มันเดี๋ยวกู ไปไหนไปไหน
ผมว่าเราดักไม่ได้แหละหลัก
โปรเทคมันนานอะโปรเทคโคตรนานเลย
รถไฟไม่ได้ มันเอา อาร์ พี จี ยัดเราดิพี่ประเด็นอะ
รอนมารอนมา แม่งแก้เกมมันแก้เกมเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยด้านวะ อยู่ด้านบนพี่
รอนเปิดโปรเทคแป๊บ
ที่เดิมเลยพี่ที่เดิมเลย เจ็บแล้วเจ็บแล้ว แสง อ่า
<laughs> ช็อกบอกเลยโดนอย่างเงี้ยช็อก <laughs> กูชอบท่าวิ่งชิบหายดูท่าวิ่งแอเอียงซ้ายนะวิ่งวิ่งเหมือนเอียงซ้ายอ่ะ
เฮ้ย ท่ากระโดดพี่พี่พี่ต้องดูท่ากระโดดก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าเดินไม่ดีเดินไม่ด
บอกแล้ว
ี โดนฮันนี่แบทเจอร์ไปดี ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน เฮ้ย รอบนี้มันไม่มาเลยว่ะ ไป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  ปุ่มกดออกเกมอยู่ข้างๆนะเพื่อน <laughs> นายไหวกับเราเปล่าเฮ้ยมันเงียบอ่ะมันดักเราเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดีวะพี่แล้วมาแล้ว
อยู่บนเคนอยู่บนเคนอยู่บนกล่องใหญ่เนี่ยเจอแล้ว เฮ้ยพี่กระตุกโอ้โห กระตุกเฉย เกมโคตรดี เอฟ พี เอส เหลือร้อยหนึ่งเมื่อกี้
โอ้เกินไป เกมก็ทำเกินไป
โอ้กระตุกเฉย ไปเล่นต่อเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยทำไมมันเริ่มมืดปะ <laughs> อืม อาร์ พี จี ไม่ดีโอ้สเต็ปอย่างดี
หรือเปล่า
อืมอืมอืม
ได้แค่นี้หรอได้แค่นี้หรอ
อืมย่อแต่มันไว้ เออ กวนตีนกวนตีน เน้นกวนตีนไว้ก่อนช่วงเนี้ย
เยอะพี่วิ่งติดเรานะ
โอ้โหแม่งไม่ให้กูเล่นเลยเช็ค
เยี่ยม
เสลือไปฐานเขาไง เออ
โอ้โหตายสองเลยว่ะ
เฮ้ยเช็ค เราจะเรามันคิวเยอะกว่าเราแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยเราไหวพี่เราไหว ผมว่าเราทำได้
ต่อให้ไปก่อนต่อให้ไปก่อนต่อให้ไปก่อนเอ้ยอยู่ซ้ายมือพี่ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรน้อง
ไอวิชาหายตัวใส่มันพี่การหายใจมันจะไม่เห็นเรา
อึ๊บ
มันไม่เห็นเราแล้ว
เกิดอะไรวะเกิดอะไรวะ มาแล้ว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 
ปึ๊บ
อ่าโดนเหลี่ยมโดนมุมเฮ้ยมันเตะนี่ได้ด้วยป่ะเช็คเออไปไปไป
เฮ้ย
เอ้ยไปไปไปเตะกองเตะกอง ไอ้ย่อย่อใส่มันย่อใส่มันย่อใส่มัน อยู่ไหนวะมามาย่อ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  แม่งเอากูเป็นขี้เลย เอาไปจีทะลุตัว โคตรแรง เอาไปเล่นกันบ้างดีกว่ามั้งเอาไปเล่นบ้างดีกว่ามั้งเนี่ย ตามล่ามันเช็คไหนวะ อึ๊บ ฮึบ อยู่บนปะ ยังอยู่ใกล้เมื่อกี้
ไม่อยู่บนหัวเรา อุ้ยหน้าเทาหน้าเทา
เช็ค
การหายใจแล้วไม่เห็นผมแล้วไม่เห็นผมไม่เห็นผม
เช็คมันนำเราไปโคตรเยอะ มันนำเราไปเยอะเกิน
โอ้ยทันพี่ผมแป๊บเอง
ไม่เป็นไรเราเล่นไกลเราเล่นไกล โอ้โหยังยิงไม่โดนอะระยะเนี้ย แม่งมันแก้แค้นเรานี่หว่า ได้อย่างโง่ <laughs> มันไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะอยู่ที่เดิมมั้งพี่ ที่เดิมอยู่ที่เดิมโอ้โหมันให้ผมสองเม็ดว่ะ
เอ้ย เอ้ยยิงศพซ้ำทำไมทำไม ยิงศพซ้ำทำไม แถมอีกนิดนึง เราอยู่กันสองคนเนี่ยเราเราเสียเปรียบมัน เฮ้ยมันไม่เห็นกูอ่ะเอ้า เฮ้ย หายตัวได้ เขาแต่กดยังวะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมไปพี่
อ่าเป้าขึ้นหัวเป้าขึ้นหัว <laughs> ไม่ต้องคมมาปล่อยหลัก <laughs> โดนไม่ดีโดนไม่ดี <laughs> โดนกระโดดยิงโอ้ถ้าคนเยอะน่าจะมันนะเนี่ยคนเยอะน่าจะมันจัดแหละดูดิ แม่งให้ทีละชุด รอไปรอไป
เกิดแล้วพี่เกิดแล้วเกิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาซ้ายมาซ้ายชิค
โอ้กั้นหายใจมันจะไม่เห็นผม ปึ๊บ
เออยิงหลังมันเช็ค
ด้วย
โอ้อะไรของเช็ควะเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเราจะแพ้ไปแล้วเนี่ย
ไม่แพ้เราพี่เหลือห้าทีเราไหวเราไหว
โอ้โหห้านาทีมันน่าจะยิงเราเป็นขี้เลยว่ะ เราจะแพ้มันไม่ได้เช็ค ยิงอีกประมาณสามสี่ตัว ซ้ายกู โอ้โห แล้วกูไม่เล่นสโคปเลย
ตายตาย
โอ้ยหนอ ซ้ายมึงขวามือขวามือ ตายฮ่อ โอ้แต่เล่นโนตะโขบมันยิงง่ายกว่าเนาะ
ไงพี่ เฮ้ยคือหน้าหมดอีกแล้วเฮีย
เอ้าแต่เช็คตายเหรอ
ตายพี่ดูนะพี่จีมันอ่ะมันโกงแล้วอ่ะ
โอ้โห พี่ด้วยยังไม่ตาย
โอ้เราโกงมาแล้วนะมันโกงกับเราอีกว่ะ
แม่งปั๊มคิวเราชิวเลยรอบเนี้ย ต้องคนเยอะๆอ่ะแบบนี้มันโดน มันแบบยังไงไม่รู้อ่ะโปรเทคมันมันไกลด้วย อุ้ย เอ้าโอ้ทะลุกล่องใส่กูอีก เอาหัวมันเช็คเอาหัวมัน เออต้องงี้ ตอนนี้กูติดลบเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยพี่ไม่ติดลบอ่ะเฮ้ยเช็ค เอกติดลบมากเกินไปนะติดลบหกอ่ะ
อ่า ด้านบนอยู่ด้านบน
อุ้ยมืดแล้วเมื่อกี้ยิงมั่วไปเลยยิงมั่วแหลกเลย เวลาหันไปข้างบนมันมืดว่ะ มาแล้วมาแล้วเช็คมาแล้วมาแล้ว
หายว่ะมันหายว่ะ
อยู่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เฮ้ยมันตายนี่ว่ะ
คือคอนเทนเนอร์คือคอนเทนเนอร์
เฮ้ยไม่ได้พีจีมา
เอ้ยโอ้กูรีแม็ก <laughs> โอ้โหกระสุนมึงร้อยนัดปะเนี่ยเออว่ะเราลืมซื้อกระสุนร้อยนัดมาเลย
มันมันมันใส่ได้พี่มันแจกฟรี
ใช่เหรอเอ้ยแล้วกูไม่เอามาวะเนี่ยพี่เอาแม็กสามสิบมาน่ะ
โอ้โหจบแล้วว่าแล้วทำไมยิงได้น้อย
เฮ้ย อยู่หลังเช็คมันอยู่หลังเรา
เดี๋ยวพี่
เอ้า
โอ้โหมันให้พี่สองเมตร
ตายคู่
ยังยังยัง
มันก็ตายมันก็ตาย
อ๋อ
ไม่เอาพีจียัดหน้าพี่
แลกกันไปแลกกันไป
โอ้ยทำไมสกอร์เรามัน งอกง่อยอย่างวะ
สิบแต้มสิบแต้มเฮ้ยมันอยู่หน้าพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวัง อาร์ พี จี พี่
ฮ่า โดนโดนโดน เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็เกิดรอรอรอ
ผมพี่กันของผมยาวผมยาวผม มันตายมันตาย
สวย
โอ้ไม่ไหวหรอก
เฮ้ยอีกนิดเดียวเว้ยอีกสามตัวสี่ตัว ดักแม่งเลย <laughs> เหลือสองนาที มายังว่า <laughs> โดนโดนโดนอย่างงี้ อีกสองตัวเช็คอีกสองตัวเสมอเว้ย มันรู้ว่าพี่อย่างนี้ แม่งวิ่งมากูเลยเช็ค
พี่พี่มันจะเอาผม
โอ้โหเออสวย <laughs> ซัดทุกเม็ดยิงไม่โดน
ตายโอ้ ไม่ไหวหรอก
กระสุนก็กระจายอ่ะ รอยาวๆครับจังหวะนี้ มาแล้วว่ะ เฮ้ยเรานี้มากู ปะวะ สวยเช็คเอามึงตายดีกว่าเช็ค
ไอพี่ มัน
นะจ้าจะเปลี่ยน อาร์ พี จี แหม
อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เฮ้ยเราต้องชนะเช็คมึงห้ามแจกมันเป็นอันขาด
โอ้โหตายอีกแล้วอ่ะ
โอ้เช็ค
แค่โดนสะกิดอกก็ตายแล้วอ่ะพี่ สวย
เช็คสายแจกอะมึงดูดิห้าสิบวิ
ทันพี่ทัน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 
โอ้วิ่งมาเอากูเลยอะ
เรียกเรียก
เฮ้ย บนหัวกู ปะวะ อุ้ย
เฮ้ยดึงเชิงก็ได้ดึงเชิงก็ได้
เอ้ยเสมอแล้ววะ
เสมอแล้ว
ดีวะ ศึกชี้ชะตา ยี่สิบวิ มาแล้วเช็คอย่าตายมันนะ
โอเคพี่โอเค มันวิ่งกับผมมันวิ่งกับผม
ชนะเว้ยหนีหนีเช็คหนีหนี
เร็ว
โคตรเกรียน
บอกแล้วไม่ได้การทดลอง
โอเค เออก็ได้นะเนี่ยเกมเนี้ย เฮ้ยได้กล่องด้วยป่ะเช็ค ใช่ป่ะ
อะไรนะพี่
เหมือนจะได้กล่องไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าโอเคมา เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เหมือนจะได้กล่องนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวละคร กล่องเอ้ยได้กล่องจริงด้วย
กล่องเหรอวะ
อ๋อมันขายได้ด้วยเอ้ย โอ้ขายได้โคตรเยอะ โอ้ขายได้เยอะเกิน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวมาอีกหลายรอบอยู่นะครับเพราะว่าแอดมินจ้างมาโคตรเยอะนะครับไปละบ๊ายบาย